ผมจะแจ้งว่าตม.ขานรับมาตรการคุมเข้มห้ามคนไทยไปบ่อนเขมร แม้กระทั่งไปทำงานถูกไหม
ค่ะใช่
ที่ยกระดับล่าสุด คือเดิมเนี่ยเพียงแค่ไปเล่นห้ามไป
ค่ะ
หลังสุดตรวจเข้มข้นเลยคนทำงานในบ่อนคาสิโน สถานบันเทิง ขอความร่วมมือไม่ให้ไป ถูกไหมเพิ่มความเข้มงวดอย่างยิ่งยวดอ่ะ ล่าสุดตม.ขานรับ ขอให้คนไทยที่อยู่ที่ปอยเปตกลับประเทศด่วนน้องไบรท์
เมื่อตอน 9 โมงที่ผ่านมานะคะทางผู้กำกับตม.สระแก้วพันตำรวจเอกณภัทรพงศ์สุภาพท่านบอกว่าได้รับคำสั่งจากกองกำลังบูรพาค่ะโดยให้ถือปฏิบัติตั้งแต่ 8 โมงเช้าวันนี้เป็นต้นไปขอฝากประชาสัมพันธ์คนไทยที่อยู่ในฝั่งปอยเปตกัมพูชาว่าถ้าไม่มีความจำเป็นใดๆเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินขอให้รีบเดินทางกลับมาฝั่งประเทศไทยส่วนคนที่จะข้ามไปฝั่งกัมพูชาถ้าจะไปทำงานในบ่อนหรือสถานบันเทิงขอให้งดการเดินทางข้ามไป
นี่ไง
ที่จะอนุญาตให้ไปเนี่ยจะเฉพาะกรณีที่มีความจำเป็นจริงๆคือไปติดต่อธุรกิจต่างๆอย่างเงี้ยค่ะต้องแสดงหลักฐานให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบมาตรการนี้พอเจ้าหน้าที่ทหารได้ทำความเข้าใจกับคนไทยส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือนะคะเพราะว่ามันเป็นไปเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของคนไทยเอง
นี่ ขณะที่จังหวัดตราด ฮุนเซนเมื่อวานนี้ประกาศใช่ไหมอ่ะสมเด็จฮุนเซน ถ้าเรายังไม่ทำให้เปิดด่านปกติ วันนี้ จะดำเนินการ ไม่ให้มีการนำพืชผักผลไม้ทุกด่านเลย
ใช่
ไม่ให้เข้า
ค่ะ
ล่าสุดด่านอื่นยังปกตินี่แต่จะมีกรณีจังหวัดตราดน้องไบรท์
ที่จังหวัดตราดจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กค่ะ มีรถบรรทุกจำนวนมากเลยนะคะบรรทุกพืชผักผลไม้อาหารทะเลอาหารสดสินค้าทั่วไปรอคิว
ตม.ฝั่งไทยได้รับแจ้งจากฝั่งกัมพูชาว่าเขาห้ามนำเข้าสินค้าเกษตรผักผลไม้ข้ามแดนไปกัมพูชา แต่ยกเว้นอาหารทะเลอาหารสดและสินค้าทั่วไปยังผ่านได้ นั่นทำให้บรรดารถบรรทุกสินค้า ที่เป็นพืชผักต้องพากันถอยกลับเนี่ยน้องไบรท์
คือแต่บางรายก็ยังเลือกที่จะจอดรออยู่เพื่อดูท่าทีว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรสรุปแล้วก็คือเป็นไปตามที่สมเด็จฮุนเซนบอกห้ามเฉพาะผลไม้กับผักเพราะว่าถ้าเป็นรถที่บรรทุกอาหารทะเลกับอาหารสดสินค้าทั่วไปเนี่ยไปได้ ผ่านได้ตามปกติค่ะ
แต่ด่านอื่นเป็นยังไง ผมตั้งข้อสังเกตว่านี่ตรงนี้ไม่เหมือนไม่เปลี่ยนแปลง ก็เหมือนกับ 2-3 วันที่ผ่านมา
ใช่ก็จะห้ามผักผลไม้
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
มันต้องดูว่าจะขยายผลหรือไม่ประการใด